ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปธนาทัวร์ก็ คลิปนี้เราจะมาดูข่าวข่าวดังในลาวนะครับข่าวข่าวล่าสุดก็คือ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ชาวยุโรปนะครับ ที่มาเที่ยววังเวียงนะครับ เสียชีวิตนะครับล่าสุดเสียชีวิตหกรายแล้วนะครับก็คือ มาเที่ยววังเวียงแล้วไปกินเหล้านะครับแล้วไปกินเหล้าอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งว่าอย่างนั้น ในวังเวียงหลังจากที่ พากันท่องเที่ยวนะครับอยู่ใน สถานที่ท่องเที่ยวในวังเวียงแล้วก็กลับเข้ามาในโรงแรมแล้วโรงแรมมีการเลี้ยงส่งด้วยนะ มีการเลี้ยงส่งนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ทำให้เสียชีวิตถึงหกท่านนะถึงหกคนเลยนะไปเที่ยวลาวก็อันตรายนะครับทุกวันนี้ เสียชีวิตเพราะอะไรครับเพราะว่าไปดื่มเหล้าเถื่อนอันนี้นะก็นี่แหละ ก่อนที่เราจะมาดู รายละเอียดนะครับ มิหนำซ้ำลาวยังบอกว่าสาเหตุที่เสียชีวิตเพราะดื่มเหล้าจากไทยอย่างนั้นบอกคนลาวบอก ที่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเสียชีวิตเพราะเอาเหล้าไทยมากินเอาเหล้าเถื่อนจากไทยมากินว่างั้นนะครับ แต่เมื่อเราดูแล้วเหล้าเนี้ย เป็นคนเวียดนามเป็นคนขายนะเหล้านี้นะครับคนเวียดนามเป็นคนขาย เหล้านะครับ พิสูจน์ออกมาแล้วผสม เอทานอลเมทานอลนะครับก็คือเป็นแอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้นั่นแหละอันนี้นะครับ ก็เลยทำให้เสียชีวิตไปนะครับก่อนที่จะมาดูรายละเอียดของข่าวก็ มาพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนก็คือ ฝากไว้นะครับสำหรับ You tube Premium นะครับ You tube Premium ดู You tube โดยไม่มีโฆษณามากวนใจต้อง You tube Premium เท่านั้นนะครับ อ่าหรือว่าเราจะดูฟรีหนึ่งเดือนก่อนก็ได้นะครับก็ไปสมัคร โปรโมชั่น You tube Premium ดูฟรีหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราพอใจแล้วก็ เข้าไป เลือกโปรโมชั่นได้เลยนะอาอาจจะเป็นรายเดือนสี่สิบเก้าบาท แปดสิบกว่าบาทหรือร้อยกว่าบาทหรือรายปีสามร้อยกว่าบาทก็ได้นะครับอันนี้นะ You tube Premium ฝากไว้นะครับ ดู You tube ฟรีโดยไม่มีโฆษณากวนใจนะครับ อันนี้ก็นี่แหละ จากข่าวคราวล่าสุดนะครับของนี่แหละ คนลาวก็ออกมานะครับออกมาโพสต์บอก เหล้าปลอมมาจากประเทศไทยเออคนลาวผลิตเองไม่ได้ว่างั้นก็ออกมาโต้ <laughs> คนลาวออกมาโต้บอกว่า ไอ้เหล้าเนี่ย ที่คนต่างด้าวกินเนี่ยต่างชาติกินที่มาเที่ยววังเวียงเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันก็คือเหล้าปลอมอ่าเหล้าเถื่อนมาจากประเทศไทยว่างั้น <laughs> เออบอกคนลาวผลิตไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วประเทศลาวเป็นประเทศที่ผลิตเหล้าเถื่อนเยอะที่สุดนะ นะครับแล้วการผลิตเหล้าเถื่อนอะไรที่มันทำให้ลดต้นทุนมากสุดก็คือการผสม เมทิลแอลกอฮอล์เมทิลแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ แอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้นี่แหละนะครับอันนี้ ผสมลงไปนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเร็วเอาน้ำต้มมาผสม เอทิลเมทิลแอลกอฮอล์นะครับมันก็จะทำให้ เอ่อกลายเป็นเหล้าที่สามารถ เอามาขายได้ง่ายขึ้นลดต้นทุนการผลิตก็คือไม่ต้องทำอะไรละนะครับเออก็ผสมตัวนี้ลงไปนะครับแล้วก็เอามาขายเอามากรอกขวดขายอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันอันตรายนะครับลักษณะนั้นนะแต่ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเป็นเหล้าเหล้าต้มธรรมดาก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะทำจากยีสต์ หมักกับข้าวแล้วเอาน้ำของยีสต์ที่หมักกับข้าวน่ะที่เป็นแอลกอฮอล์ เอามากลั่นอ่าหลังจากนั้นก็อาจจะเติมใบนู่นนี่นั่นเข้าไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะได้เหล้าออกมาไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่มีปัญหาก็คือ เหล้าที่เขาผสมเมทิลแอลกอฮอล์นั่นแหละครับเอออันนั้นแหละมีปัญหานะครับมันกินไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้นะครับลักษณะนั้นถ้าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยกินได้แอลกอฮอล์ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนั้นแต่ถ้าเป็นเมทิลก็คือจะกินไม่ได้นะครับอันนี้กินเข้าไปก็จะทำให้ ระบบหายใจเรา ผิดปกตินะครับระบบประสาทระบบหายใจเรานี่แหละแล้วส่วนใหญ่คนมักง่ายก็จะนี่แหละไปผสม คือแทนที่จะไปซื้อเหล้าขาวสี่สิบดีกรีมามันแพง มันแพงใช่ไหมล่ะครับเอามาทำเป็นเหล้า หมักเหล้าดองเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่นใส่ตะขาบใส่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลาวนะครับในลาวนี่มีเยอะนะไอ้ร้านค้าที่เขาทำเป็นยาดองแล้วผสมตะขาบผสมงูพิษ ผสมเนี่ย เหล้าที่เอามาใส่เขาไม่เอาเหล้าขาวนะครับโดยตรงมาเพราะมันแพง เขาเอาเมทิลแอลกอฮอล์มาที่ผสมมานะครับแล้วก็เอามาเอามาหมักขายอย่างเงี้ยอันตรายนะครับเพราะนั้นนะสิ่งเหล่านี้ไปกินเหล้าในลาวนะครับไปกินเหล้าในโรงแรมก็แล้วแต่โรงแรมหรูก็แล้วแต่ ไปกินตามหมู่บ้านต่างๆก็แล้วแต่เหล้าเหืองเหล้าอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่เหล้ายาดองหมักนะครับเออหมักตะขาบอะไรเงี้ยอันตรายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นถือว่าอันตรายมาก สถิติในประเทศลาวนะครับ เสียชีวิตเพราะสุราเนี่ยสุราเถื่อนสุราพิษเนี่ยเยอะนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเสียชีวิตในลาวก็เกิดจากการกินเหล้าเถื่อนนี่แหละ นะครับอันนี้อันตราย แล้วลาวเป็นประเทศที่มีสถิติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนดื่มมากที่สุดคนใช้แอลกอฮอล์คนกินเหล้าไม่เยอะที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วอายุตั้งแต่หกขวบขึ้นมาก็กินเป็นแล้วนะ หกขวบเจ็ดขวบนี่กินเหล้ากันเป็นแล้วนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือในลาว เป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็เนี่ยแหละล่าสุดก็มาโยงความผิดให้ไทยว่างั้นบอก ฝรั่งหกคนนั้นเสียชีวิตเพราะไทยเพราะกินเหล้าเถื่อนจากไทยว่างั้นนะเพราะลาวบอกลาวต้มไม่เป็นว่างั้นนะ เออหลายเพจ Facebook นี่อย่างไอ้นินจานี่ออกมานะครับบอก ต่อไปนี้ยอดนักท่องเที่ยว ไทยจะหายแน่นอนทั่วโลกรับรู้ว่านักท่องเที่ยวมาดื่มในไทยโอเค <laughs> งั้นนะครับโอเคงั้น คือพยายามที่จะใส่ร้ายคนไทย อะไรเรานี่แหละก็คือคิดเอาฝรั่งนะเออไอชอบธรรมชาติมากเกินไปก็ก็มีความเสี่ยงนะครับ เออลักษณะนั้น เอออันนี้นะก็นี่แหละคนนี้ก็ออกมาโพสต์บอกนักท่องเที่ยวที่ตายหรือว่าเสียชีวิตนะเพราะดื่มเหล้าที่เมืองวังเวียงนะนะแล้วเหล้าเนี้ย คนขายเหล้าเป็นคนเวียดนามไม่อย่างนั้นนะคนขายเหล้าก็เป็นคนเวียดนามนั่นแหละแต่ความซวยมาตกที่ลาวอ่ะพี่น้องกันไงลาวกับเวียดนามพี่น้องกัน เวียดนามขาย คนกินตายคนลาวซวย ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นไง อันนี้ก็คือในรายงานข่าวก็บอกว่าประเทศลาววังเวียงประเทศลาวนะครับออกทาง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เลยนะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะครับข่าวนี้นะ สองนักท่องเที่ยวออสเตรเลียวัย สิบเก้า ปีเข้าห้อง ไอ ซี ยู หลังดื่มเหล้าผสมเมทิลแอลกอฮอล์ เมทานอลนั่นแหละ หลังผสมเมทานอลนั่นเองก็คือลักษณะนั้นก็คือ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเสียชีวิตหกคนแต่ข่าวช่วงแรกจะบอกว่าสองคนอ่าที่อาการโคม่า เสียชีวิตทันทีสองคนนะครับอันนี้นะ ก็คืออะไรครับ นางฮอลลี่บราวน์นะครับฮอลลี่บราวน์นะเป็นชาวออสเตรเลียแล้วก็นางเบรนกาโจนส์นะเบรนกาโจนกับฮอลลี่บราวน์นี่แหละบาเรสนี่แหละเสียชีวิตทันทีนะครับในที่เกิดเหตุเลยในวังเวียงเลยนะครับอันนี้นะ แล้วอีกสองคนก็ส่งมาที่โรงพยาบาล ในประเทศไทยอันนี้นะครับ ก็ส่งมาประเทศรวมทั้งหมดส่งมาอีกสี่คนรวมเป็นเท่าไหร่หกคนนะครับ แล้วล่าสุดในไทยก็เสียชีวิตทั้งหมดแล้วนะครับไม่รอดนะ ส่งมาในไทยก็เอาไม่ทันนะครับลักษณะนั้นก็นี่แหละ ข่าวออสเตรเลียนักท่องเที่ยวจำนวนมากล้มป่วยและเสียชีวิตคาดว่าดื่มเหล้าผสม เมทานอลเข้าไปนะนี่นะปัจจุบัน บิลิงกาโจนและฮอนรี่โบลนะยังคงรักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทยก็อีกสองคนก็คือบิลิงกาเบียงกาแล้วก็ฮอนลี่นะครับที่รักษาอยู่ประเทศไทยปัจจุบันล่าสุดเสียชีวิตแล้วนะครับสองท่านนี้นะเสียชีวิตแล้วนะ เหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ครอบครัวของทั้งสองได้บินมาที่ยังประเทศไทยแล้วก็คือ ครอบครัวของบีฮังก้าก็ได้มาดูลูกสาวมาดูอะไรที่ประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับเบียงก้าโจนและฮอนลี่เนี่ยนะครับจากเมืองเมเบิลออสเตรเลียออกท่องเที่ยวแพ็กเกจ backpack นั่นเอง โดยส่วนใหญ่ก็ต่างชาติก็จะท่องเที่ยวแบบ แบกเป้เที่ยวนะครับลักษณะนั้น backpack นะครับ backpack นะครับ เส้นทางเอเชียที่ประเทศลาว ตามเส้นทางที่พวกเขา plan ไว้ก็คือจะมาเที่ยวลาวเที่ยวโน่นนี่นั่นนะอย่างนี้นะ เออทั้งสองก็เข้าพักที่โรงแรมนะครับแห่งหนึ่งในลาวในวังเวียงนั่นแหละนะครับก็เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในวังเวียง ทางตอนเหนือของเวียงจันทร์ประเทศลาวแหละทั้งคู่เมื่อวันที่สิบสามนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ย ก็ล้มป่วยอย่างกระทันหันขึ้นมาทันทีหลัง งานเลี้ยงในโรงแรมหลังไปดื่มเหล้านะครับ ถูกและถูกส่งต่อไปยังประเทศไทยในที่สุด ซึ่งคนอยู่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานีคนหนึ่งและอยู่ในกรุงเทพคนหนึ่ง สถานที่ที่ดื่มเหล้าผสมเมทานอลเมทานอล ยังไม่ชัดเจนว่า ยังไม่ชัดเจนว่าเธอไปดื่มมาในโรงแรมหรือว่าเธอไปดื่มมาจากข้างถนนหรือเธอไปดื่มมาจากร้านไหน อันนี้บอกยังไม่ชัดเจนนะครับลักษณะนั้นนะ จากข้อมูลผู้จัดการนานาแบ็คแพ็ค โฮเทลวังเวียงบอกว่าทั้งคู่ไม่ได้เช็คเอาท์ ในวันที่สิบสาม ตามที่แจ้งทั้งคู่ป่วยและ ทางโรงแรมก็ได้นำส่งโรงพยาบาลดังกล่าวก็คือไม่ได้เช็คเอาท์ออกยังไม่ได้เช็คออกเลยนะ ก็ทั้งสองคนนี้ก็มาป่วยแล้วก็มาเสียชีวิตก่อน ทางโรงแรมก็เลยรีบส่งต่อไปโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับผู้จัดการโรงแรมนานาโฮเทลก็ยังบอกว่า ทั้งคู่ร่วมกันดื่มวอสก้าลาวฟรีว่างั้นบอกไปดื่มวอสก้าลาวเขาให้กินฟรีเนี่ยเอากินฟรี วอสก้าก็คือเหล้าขาวนั่นแหละครับ ก็คือกินเหล้าขาวลาวเหล้าต้มอะไรอะไรประมาณนั้น ผู้จัดการนานาโฮเทลยังบอกว่า จากข้อมูลทั้งสองคนร่วมกันดื่มวอสก้าลาวฟรี เมื่อวันที่สิบ ยี่สิบสองนั่นแหละดื่มกันวันที่สิบสองวันที่สิบสามนี่ป่วยเลยนะครับตายเลยนะ ที่ hotel นำเสนอก็คือหมายความว่าไอ้เหล้าเนี้ยโรงแรมเป็นคนเอามาให้ดื่มสิ เพราะนั้นโรงแรมต้องรับผิดชอบเต็มๆนะครับไอ้โรงแรมนานาโฮเทลเนี่ยต้องรับผิดชอบเพราะเอาเหล้าอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ผ่านมาตรฐานไม่ได้ตรวจสอบว่า เป็นเหล้าต้มเหล้าเถื่อนวอสก้าเหล้าขาวอะไรก็ไม่รู้ มีเมทานอล เออมีเมทิลแอลกอฮอล์มีเอทานอลมีเมทานอลเนี่ยเข้ามาผสมให้ คนกินนะครับ ก็ที่ hotel นะมีการกินอยู่ประมาณร้อยคนน่ะกินอยู่ร้อยคนแต่เขาอ่าก็ไม่มีคนอื่นก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่มาเป็นสองคนนี้นะครับ แล้วผลตรวจออกมาว่าเป็นการดื่มเมทิลแอลกอฮอล์เข้าไปนี่นะครับ แต่คนอื่นไม่เป็นเพราะนั้นไปดื่มมาจากข้างนอกหรือเปล่าแล้วมามา มาร่วมดื่มกันอีกในโรงแรมอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือวิเคราะห์ไปลักษณะนี้นะ ทางเพราะว่าคนอื่นสันนิษฐานว่าอีกร้อยคนเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรอย่างนี้นะครับลักษณะนั้นก็เลย คิดว่าน่าจะไปดื่มจากร้านข้างทางข้างถนน อะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วก็เข้าไปดื่มเมทิลมาแล้วก็มาดื่มวอสก้าในโรงแรมแล้วเกิดสองคนที่ไปดื่มข้างนอกมันอ่ะเกิดเป็น สี่คนหกคนนั่นแหละเป็น แต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูด้วยนะว่าคนอื่นเขาดื่มมากดื่มน้อยเขากินหรือเปล่าหรือว่าเป็นมันต้องไปตรวจสอบเหล้าที่ดื่มในวันนั้นนะ ถ้าวันนั้นน่ะต้องเอาเหล้าในวันนั้นน่ะไปตรวจสอบนะครับ ถ้าผลออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นตามนั้นนั่นเลยนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วเหล้าในโรงแรมที่เอาวอสก้าของโรงแรมเอามาไม่มีเมทานอล ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าตรวจสอบแล้วเหล้าที่คนร้อยคนกินมีเมทานอลแต่ หกคนนี้แสดงผลก็แสดงว่าเป็นที่ภูมิต้านทานหรือว่าเป็นที่ร่างกายเขาอันนี้นะครับ ลักษณะนั้น ก็ ทั้งสองคนได้ไปเที่ยวในเวลากลางคืนที่บาร์ใกล้ๆ hotel ด้วยกินเสร็จก็ไปเที่ยวไง กินเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวก็ไม่รู้ว่ากินเสร็จแล้วไปเที่ยวแล้วไปไปดื่มต่อไหมเออไปกินจังหวะ กินในโรงแรมมันไม่เป็นไรแล้วไปเที่ยวอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบเหล้าในโรงแรมใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเหล้าในโรงแรมไม่มีปัญหาก็แสดงว่าเป็นเหล้าข้างนอกที่ว่ากินในโรงแรมเสร็จแล้วไปเที่ยวต่อกันนั่นไง แล้วก็วันที่สิบสามก็ทั้งคู่ก็เสียชีวิตสองคนแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลสี่คนอันนี้นะ รวมไปเสร็จก็ประมาณหกคนนั่นแหละครับในช่วงเวลาเช้ามืดนะ เห็นพบเป็นศพในเวลาเช้ามืดนั่นเองก็ แล้วก็คนที่รอดชีวิตก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลในวังเวียงหลังจากนั้นก็ถูกนำส่งมายังประเทศไทย ก็ถือว่าไทยเราช่วยชีวิตนะไทยเราเป็นคนช่วย แล้วคนลาวเสือกมาด่าให้เรา <laughs> กินเหล้าที่ไทย คือพวกนี้เล่น เฟซบุ๊ก ยังไงให้โดนด่า คือพยายามที่จะใส่ร้ายไทยพยายามที่จะทำให้ไทย ดิสเครดิตในฐานะที่เรายังช่วยเขานะ เออตัวเองผิดไม่ยอมรับผิดนะแต่ยังจะมาโทษคนอื่นอีกอย่างนี้มันมันมันระยำไหม มันนิสัยไม่ดีในพวกเล่น เฟซบุ๊ก ในลาวพวกอะไรเนี่ยนะครับโดยส่วนน้อยนะไม่ได้ทุกคนหรอกแต่ถือว่ามันใช้ไม่ได้ที่มันออกมาพูดอย่างเงี้ย ทั้งที่นักท่องเที่ยวก็อยู่ในลาวกินในลาวตายในลาว มาโยนความผิดว่าไทยเออกินเหล้าจากไทยไปบ้าหรือเปล่านะอันนี้นะมันมันคิดได้ไงนะเออก็ถือว่าแย่มากนะ ลักษณะนั้น ก็นี่แหละนะผู้จัดการโรงแรมบอกว่าโอ้ไม่มีโรงแรมเราไม่มีเครื่องดื่มอันตรายผสมเมทานอลขายที่บาร์ของโรงแรมว่าอย่างนั้น และแขกคนอื่นในโรงแรมก็ไม่เห็นมีใครป่วยเลยว่างั้นผู้จัดการกล่าวยืนยันทำธุรกิจมาสิบเอ็ดปีเออโรงแรมเราไม่เคยมีเอาเหล้าเหล้าเถื่อนมาขายหรอกว่างั้นนะอันนี้ก็คือ เจ้าหน้าที่โรงแรมออกมา ยืนยันอันนี้นะก็นี่แหละก็ นักท่องเที่ยวก็ได้เสียชีวิตไปตอนนี้ล่าสุด เสียชีวิตหกรายแล้วนะครับอ่า ด่วนข่าวด่วนมาลาวออสซี่อีก คนที่รักษาในไทยเสียชีวิตแล้วยอดเหยื่อเหล้าเถื่อนลาวพุ่งหกคน พุ่งเสียชีวิตหกรายแล้วก็มี ก็มี ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เอ่อ ซี เอ็น เอ็น News ก็รายงานข่าวด่วนเลยนะ ก็เตือนนะครับเตือนเลยนะประเทศเตือนประเทศของตนเองเลยนะครับ ใครที่จะไปเที่ยวลาวระวังเหล้าเถื่อนนะบอกระวังดื่มแล้วระวังต่างชาติไปกินเหล้าเถื่อนที่ลาว นะครับเพราะตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วหกคนแล้วอันนี้นะก็มีการนี่แหละก็นำ ข่าวนี้มาเสนอกันนะครับสำหรับใครที่ชอบไปเที่ยวลาวนะเออแล้วไปตายในลาวนั่นนะครับอย่ามาโทษไทยนะบอกไว้ก่อนนะ ต้องให้ระมัดระวังอย่าไปกินเหล้า นะครับกินมันอาจจะไม่ตายทันทีทันใดหรอกครับเหล้าพวกนี้มันจะค่อยๆกินเยอะกินเยอะมันถึงจะตาย พวกเอทิลแอลกอฮอล์นะกินแก้วเดียวอาจจะไม่เป็นไรแต่กินแล้วก็ไปเที่ยวต่อนั่นอันนี้แหละก็จะเริ่ม ร่างกายก็จะต้านทานไม่ไหวก็จะเสียชีวิตไปนะอันนี้ก็ระวังนะครับท่องเที่ยวลาวก็ เจ๊งอ่าล่าสุดก็ถือว่า แทนที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวกลับมีข่าวร้ายๆอย่างนี้ออกมาก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายนะ ที่ลาวไม่มีมาตรฐานความปลอดภัยในการท่องเที่ยวในการกินดื่มแต่อย่างใดอันนี้นะก็เตือนเตือนกันนะครับนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวลาวนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเที่ยวลาวก็ มาเที่ยวไทยดีกว่านะอย่างอย่างน้อยก็ในโรงแรมในบาร์ในอะไรต่างๆก็ปลอดภัยนะครับลักษณะนั้นเหล้าเถื่อนแล้วก็มีน้อยมีการควบคุมมีการตรวจจับ มีการตื่นตัวตลอดเวลาสำหรับเหล้าเถื่อนนะครับไม่มีการต้มเหล้าเถื่อนในประเทศไทย มีแต่ลาวนะครับในลาวนี่มีการต้มเหล้าเถื่อนเยอะนะครับ ใครๆก็ทำได้เหล้าเถื่อนนะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ดีแล้วครับมันต้องมีการควบคุมแอลกอฮอล์นะครับ ลักษณะมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเอา สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ